13 วิธีรู้เท่าทันเหลี่ยมคนฉบับโจโฉ สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ โจโฉเป็นผู้นำที่เฉียบคมเพราะเขารู้เท่าทันเหลี่ยมคนนะคะ เขาเข้าใจดีว่าในชีวิตของคนเราไม่มีมิตรแท้หรือว่าศัตรูที่ถาวร มีเพียงผลประโยชน์ที่เปลี่ยนไปตามเวลา คำพูดอาจจะดูจริงใจ แต่สุดท้ายสิ่งที่ขับเคลื่อนมนุษย์ก็คือความต้องการ และเมื่อผลประโยชน์เปลี่ยนใจคนก็พร้อมจะเปลี่ยนตาม ข้อที่ 1 อย่าไว้ใจใครเกินไป เพราะว่าใจคนเปลี่ยนได้เสมอนะคะ ดูอย่างลิโป้ขุนศึกผู้แข็งแกร่ง เขาเคยภักดีต่อตั๋งโต๊ะ แต่ก็หักหลังเพราะข้อเสนอที่ดีกว่า คนที่เคยให้คำมั่นสัญญาว่าจะภักดีอาจจะเป็นคนเดียวกับคนที่แทงข้างหลังคุณก็ได้ เมื่อเงื่อนไขเปลี่ยนไปนะคะ ไม่มีใครหักหลังใครโดยไม่มีเหตุผล โลกแห่งความจริงขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ ไม่ใช่เพียงน้ำใจเพียงอย่างเดียว บางคนทำดีเพราะหวังผล บางคนดูจริงใจเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาหักหลัง คุณไม่มีวันรู้ว่าใครคือมิตรแท้จนกว่าคุณจะไม่มีอะไรให้เขาแล้ว โจโฉเขาเข้าใจดีว่าการซื่อสัตย์กับการเอาตัวรอดมันเป็นคนละเรื่องกัน คนที่ภักดีในวันนี้อาจจะเป็นคนที่ทรยศพรุ่งนี้ก็ได้ ฉะนั้นจงสังเกตพฤติกรรมมากกว่าคำพูดนะคะ เพราะเวลาที่สถานการณ์เปลี่ยนไป ตัวตนที่แท้จริงก็จะปรากฏ การรู้จักบริหารความไว้วางใจถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ เปิดใจได้แต่ต้องมีขอบเขต อย่าให้ใครมามีอำนาจเหนือคุณจนสามารถทำร้ายคุณได้ โจโฉเขาไม่ได้ระแวงทุกคน แต่เขารู้จักมองคนตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามความรู้สึก การปกป้องตัวเองไม่ใช่ความหวาดระแวง แต่คือการรู้เท่าทัน อย่าให้ความไว้วางใจทำให้คุณกลายเป็นเหยื่อ จงเรียนรู้จากโจโฉนะคะ แล้วคุณจะสามารถอยู่รอดได้ในทุกสถานการณ์ ข้อ 2 อย่าใส่ซื่อมากนัก มีน้อยคนที่จะรักคุณถึงขนาดหวังให้คุณได้ดีกว่าเขา หลายคนอาจจะดูเหมือนกับสนับสนุนคุณใช่ไหมคะ มีคำพูดคำจาที่หวานหูให้กำลังใจ แต่ในใจลึกๆ เขาอาจจะไม่ได้อยากเห็นคุณก้าวหน้าไปไกลกว่าพวกเขาก็ได้ โลกนี้ขับเคลื่อนด้วยการแข่งขัน คนที่ดูเป็นมิตร อาจแค่เพียงรอวันที่คุณสะดุดเพื่อหัวเราะเยาะ อย่างซุนกวนและเล่าปี่เคยจับมือกันเพื่อโค่นโจโฉ แต่เมื่อโจโฉพ่ายแพ้ ซุนกวนก็หันมาจัดการเล่าปี่ เพราะอำนาจไม่เคยมีที่ว่างให้สองคนนะคะ คนบางคนอยู่ข้างคุณเพราะว่ามันเป็นผลประโยชน์ต่อตัวเขาเอง ไม่ใช่เพราะว่าหวังดี และเมื่อผลประโยชน์หมดลง คุณก็อาจจะกลายเป็นศัตรูของเขาในทันทีก็ได้ เรามักจะเชื่อว่าถ้าเราดีกับคนอื่น คนอื่นก็จะดีกับเรา แต่นั่นเป็นเพียงอุดมคตินะคะ ในความจริงแล้วนะคะ บางคนยิ้มให้คุณเพราะว่าอิจฉาคุณสุดๆ พวกเขาอาจจะชมคุณแต่แฝงไปด้วยคำพูดที่บั่นทอน จงมองพฤติกรรมให้มากกว่าคำพูดนะคะ แทนที่จะหวั่นไหวกับแรงเสียดทาน แต่ให้ใช้มันเป็นแรงผลักดัน จงทำให้ตัวเองแข็งแกร่งจนไม่มีใครสั่นคลอนคุณได้ โลกนี้ให้พื้นที่แก่คนที่กล้า และก็ฉลาดพอที่จะอยู่รอด จงอย่าหลงกลรอยยิ้มที่อาจจะซ่อนมีดไว้ข้างหลัง จงรู้เท่าทันแล้วก็เดินหน้าต่อไปค่ะ ต่อมาข้อ 3 เพื่อนที่ดีอาจจะไม่ได้อยากเห็นคุณไปได้ไกลกว่าเขาเสมอไป เราเติบโตมากับแนวคิดที่บอกว่า เพื่อนแท้จะยินดีกับความสำเร็จของเรา แต่ในความเป็นจริงนะคะ ไม่ใช่ทุกคนจะอยากเห็นคุณก้าวไปได้ไกลกว่าเขา บางคนอยู่กับคุณเพราะรู้สึกว่าเขาเหนือกว่าหรือว่าอยู่ในระดับเดียวกัน แต่เมื่อคุณก้าวหน้า ความสัมพันธ์ก็อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ ความสำเร็จของคุณอาจจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดหรือว่าอิจฉานะคะ มิตรภาพและอำนาจมักจะไปด้วยกันได้ยากมาก เช่นเดียวกับที่ซุนกวนเคยร่วมมือกับเล่าปี่ แต่สุดท้ายก็หันมาเล่นงานกันเอง จำไว้นะคะว่ามนุษย์สามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ไม่มีใครที่คุณจะสามารถเชื่อใจได้ 100% ตลอดไป ดูอย่างสุมาอี้ที่เคยภักดีต่อราชวงศ์โจ แต่เมื่อถึงเวลาเขาก็ยึดอำนาจทั้งหมด คนที่เคยเป็นมิตรอาจจะกลายเป็นศัตรูเมื่อคุณไปได้ไกลเกินกว่าที่พวกเขาจะรับได้ ฉะนั้นจงอย่าคาดหวังว่าทุกคนจะยินดีกับความสำเร็จของคุณ จงอย่าหยุดพัฒนาตัวเองเพราะกลัวว่าคนอื่นจะไม่ชอบ จงมองการกระทำมากกว่าคำพูด เพราะว่ามิตรแท้จะชัดเจนเมื่อเวลาผ่านไป สุดท้ายนะคะ จงเติบโตโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าใครจะคิดยังไง เพราะคนที่แข็งแกร่งที่สุดคือคนที่สามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง ข้อ 4 คำว่าฉันซื่อสัตย์อาจจะเป็นคำลวงก็ได้นะคะ คนที่พูดคำนี้อาจจะเป็นคนแรกที่ทรยศคุณก็ได้ คุณเคยสังเกตไหมคะ คนที่มักจะอวดอ้างตัวเองว่าฉันซื่อสัตย์ฉันจริงใจบ่อยๆแบบนี้ค่ะ แต่กลับเป็นคนที่ไม่น่าไว้วางใจที่สุด คำพูดสามารถสร้างภาพลวง แต่เมื่อผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง พฤติกรรมที่แท้จริงก็จะปรากฏขึ้นมาให้เห็น อย่างเช่นเดียวกับลิโป้นะคะ ที่สาบานว่าจะภักดีต่อตั๋งโต๊ะ แต่เมื่ออองอุ่นได้เสนอผลตอบแทนที่ดีกว่า เขาก็ไม่ลังเลที่จะทรยศ และก็สังหารเจ้านายตัวเอง จำไว้นะคะว่าคนที่ซื่อสัตย์จริงไม่จำเป็นต้องพูดมาก เพราะความจริงใจจะสามารถพิสูจน์ได้จากการกระทำ คนที่พูดว่าฉันไม่โกหก อาจจะเป็นคนที่โกหกเก่งที่สุด เพราะมนุษย์มักจะใช้คำพูดเพื่อสร้างภาพมากกว่าที่จะทำจริง แต่ในทางกลับกันคนที่ไม่ได้คุยโวโอ้อวด แต่ลองดูสิ่งที่เขาทำนะคะ เขากลับเป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือที่สุด เช่นเดียวกับโจโฉที่ไม่เชื่อคำพูดของใครง่ายๆ แต่จะดูพฤติกรรมของคนในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เพราะนั่นแหละค่ะ คือช่วงเวลาที่ตัวตนที่แท้จริงของคนจะเผยออกมา จำไว้นะคะว่าคำพูดสามารถเปลี่ยนไปได้ทุกวัน แต่นิสัยที่แท้จริงจะปรากฏเมื่อผลประโยชน์เปลี่ยนแปลง คนที่ภักดีในวันที่คุณมีทุกอย่าง อาจจะเป็นคนแรกที่ทิ้งคุณเมื่อคุณไม่มีอะไรเลย ฉะนั้นจงอย่าหลงเชื่อคำสัญญา แต่จงดูว่าใครอยู่เคียงข้างคุณในวันที่คุณต้องการจริงๆ จงเลือกไว้ใจคนจากการกระทำไม่ใช่แค่คำพูด เพราะว่าบางครั้งศัตรูของคุณอาจจะอยู่ใกล้มากกว่าที่คิด ข้อ 5 ศัตรูที่เปิดเผยยังอันตรายน้อยกว่าศัตรูที่แฝงตัวมาเป็นมิตร ในสนามรบของชีวิตนะคะศัตรูที่ชัดเจนยังไม่น่ากลัวเท่ากับคนที่แฝงตัวมาเป็นมิตร คนที่ยิ้มให้คุณอวยพรให้คุณแต่ในใจลึกๆเขาอาจจะกำลังรอวันที่คุณสะดุดก็ได้ คนเหล่านี้แหละค่ะคือภัยเงียบที่สุดที่คุณจะต้องระวัง เช่นเดียวกับสุมาอี้นะคะที่แซงตัวทำเป็นภักดีต่อราชวงศ์โจแต่สุดท้ายก็ยึดอำนาจทั้งหมด คนที่ภักดีวันนี้อาจจะเป็นคนที่ทรยศคุณพรุ่งนี้ก็เป็นได้จำไว้นะคะว่าจงระวังคนที่ทำตัวเป็นมิตรแต่ใจจริงอาจจะเป็นศัตรูก็ได้เพราะพวกเขาจะเล่นงานคุณในวันที่คุณไม่ทันตั้งตัวจริงๆในโลกที่ขับเคลื่อนไปด้วยผลประโยชน์มิตรภาพบางครั้งอาจจะเป็นเพียงหน้ากากก็ได้หน้ากากที่มันถูกใช้เพื่อซ่อนเจตนาคนที่เข้าหาคุณอาจจะไม่ได้หวังดีเสมอไปบางคนเข้ามาเพื่อเรียนรู้จุดอ่อนและก็รอวันที่จะใช้มันทำลายคุณนะคะ โจโฉเขาเข้าใจดีนะคะว่ามนุษย์เปลี่ยนใจได้เสมอเขาจึงไม่ได้เชื่อใจใครมากจนเกินไป ฉะนั้นจงอย่ามองทุกความสัมพันธ์เป็นเรื่องของความจริงใจเสมอไปค่ะบางคนอยู่กับคุณเพราะว่าผลประโยชน์ไม่ใช่เพราะว่าหวังดี จงดูสิ่งที่เขาทำมากกว่าสิ่งที่เขาพูดนะคะคำพูดหวานๆใครก็สามารถพูดได้แต่การกระทำสามารถบอกตัวตนที่แท้จริงได้ จงอย่าเปิดเผยจุดอ่อนมากเกินไป คนที่รู้เรื่องของคุณมากอาจจะใช้มันมาทำลายคุณก็ได้ สุดท้ายแล้วนะคะจงฉลาดพอที่จะมองเห็นคนที่ซ่อนมีดไว้ข้างหลังและก็แข็งแกร่งพอที่จะปกป้องตัวเองในโลกที่เต็มไปด้วยเกมแห่งอำนาจ ข้อ 6 คนที่อยากให้คุณเชื่อใจเขาที่สุดอาจจะเป็นคนที่ไม่น่าไว้วางใจที่สุด ความเชื่อใจเป็นสิ่งที่มีค่าและบางคนก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา แต่คำถามก็คือว่าพวกเขาต้องการความไว้ใจของคุณไปเพื่ออะไร บางครั้งคนที่ดูภักดีพยายามเอาอกเอาใจคุณอาจจะเป็นคนที่ซ่อนเจตนาและก็รอเวลาหักหลังคุณแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะคะจำไว้นะคะว่าคนที่ซื่อสัตย์จริงๆไม่จำเป็นต้องพูดให้คุณเชื่อใจแต่เขาจะพิสูจน์ตัวเองด้วยการกระทำ โจโฉเขาเข้าใจจิตวิทยามนุษย์ดีค่ะเขาได้ทดสอบความภักดีโดยให้ตำแหน่งสูงๆกับขุนศึกเพื่อดูว่าพวกเขาจะใช้มันเพื่อรับใช้หรือว่าเพื่อสร้างอำนาจให้ตัวเองคนที่ภักดีจริงจะซื่อสัตย์ต่อหน้าที่แต่คนที่แสร้งภักดีมักจะแสดงธาตุแท้เมื่อมีอำนาจอยู่ในมือ จำไว้นะคะว่าคนที่พยายามทำให้คุณเชื่อใจมากที่สุดอาจจะไม่ได้หวังดีแต่กำลังรอใช้ความไว้ใจของคุณเพื่อประโยชน์ของตัวเองก็เป็นได้แทนที่จะเชื่อคำพูดอันหวานหูก็ลองให้สังเกตพฤติกรรมดูนะคะคนที่จริงใจเขาจะไม่สร้างภาพแต่จะพิสูจน์ตัวเองผ่านการกระทำคนที่ทำตัวเป็นกลางแล้วก็ไม่อวยคุณมากเกินไปมักจะเป็นคนที่สามารถไว้ใจได้มากกว่าข้อ 7 อย่าคิดว่าความดีจะทำให้ทุกคนรักคุณนะคะเราเติบโตมากับแนวคิดที่บอกว่าถ้าเป็นคนดีทุกอย่างจะดีตอบแทนแต่ในความเป็นจริงต่อให้คุณมีน้ำใจและก็ไม่ทำร้ายใครก็อาจจะยังมีศัตรูก็ได้บางคนอาจจะไม่ชอบคุณเพียงเพราะว่าคุณเก่งเกินไปหรือว่าก้าวหน้ามากกว่าเขา จำไว้นะคะว่าความสำเร็จของคุณอาจจะทำให้บางคนรู้สึกด้อยค่าและแทนที่จะพัฒนาตัวเองแต่พวกเขากลับเลือกที่จะดึงคุณลงมา เหมือนกับเล่าปี่ค่ะแม้ว่าจะเป็นผู้นำที่มีคุณธรรมแต่ก็ยังถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามเพราะโลกไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยความดีเพียงอย่างเดียวแต่มันถูกขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ยิ่งคุณเติบโตคนที่ไม่พอใจก็จะมีมากยิ่งขึ้นจงอย่าเสียเวลาอธิบายตัวเองให้กับคนที่ไม่ชอบคุณฟังนะคะเพราะบางคนเกลียดคุณเพียงเพราะว่าคุณเป็นคุณนั่นเองทุกคนที่ประสบความสำเร็จล้วนมีศัตรูไม่มีใครที่ยิ่งใหญ่โดยที่ไม่มีแรงเสียดทานถ้าคุณไม่มีใครเกลียดเลยอาจจะแปลว่าคุณยังไม่ได้ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่มากพอนะคะแล้วถ้าเกิดคุณจะต้องเลือกระหว่างความสำเร็จกับการเป็นที่รักของทุกคนก็จงเลือกความสำเร็จค่ะเพราะสุดท้ายคนที่เกลียดคุณในวันนี้ก็อาจจะต้องยอมรับคุณในวันข้างหน้าก็ได้ ข้อ 8 คนที่เคยหักหลังคนอื่นเพื่อผลประโยชน์ในวันหนึ่งเขาก็อาจจะหักหลังคุณได้เช่นกัน จำคำพูดนี้ไว้นะคะว่าเสือไม่เคยทิ้งลายคนที่เคยทรยศเพื่อผลประโยชน์ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามก็มีแนวโน้มที่จะทำอีกเมื่อมีโอกาสอย่าคิดว่าเพราะวันนี้เขาอยู่ข้างคุณเขาจะภักดีกับคุณตลอดไปนะคะเพราะเมื่อถึงวันที่มีข้อเสนอที่ดีกว่าคุณก็อาจจะกลายเป็นเหยื่อรายต่อไปก็ได้ ถ้าเกิดเขาเคยหักหลังคนอื่นเพื่อเงินหรือว่าเพื่ออำนาจก็ไม่มีอะไรที่จะสามารถการันตีได้ว่าเขาจะไม่ทำแบบเดียวกันกับคุณ ดูอย่างลิโป้นะคะเป็นตัวอย่างของคนที่ทรยศซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อเอาตัวรอดจากภักดีกับตั๋งโต๊ะก็หันมาสังหารเจ้านายตัวเองแล้วก็เปลี่ยนข้างไปอยู่กับอ้วนสุดก่อนที่จะทรยศอีกครั้งเพื่อเข้ากับโจโฉ แล้วสุดท้ายก็ไม่มีใครเชื่อใจเขาอีกแล้วก็จบลงด้วยการถูกประหารนั่นเองจำไว้นะคะว่าถ้าคนคนหนึ่งเคยเปลี่ยนข้างเพื่อผลประโยชน์ก็อย่าหวังว่าเขาจะภักดีกับคุณตลอดไป คนบางคนอาจจะอ้างว่าไม่มีทางเลือกหรือว่าจำเป็นต้องทำแต่เมื่อถึงเวลาที่ผลประโยชน์มากพอพวกเขาก็พร้อมที่จะทำซ้ำอีกนะคะ จงอย่าเชื่อคำพูดแต่จงดูการกระทำในอดีตเพราะอดีตของคนเราคือเงาสะท้อนของตัวตนที่แท้จริง ถ้าเกิดคุณจะต้องพึ่งพาใครก็ให้ดูว่าเขาเคยทำอะไรกับคนอื่นมาก่อนเพราะนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่เขาจะทำกับคุณในอนาคตก็ได้ จงเรียนรู้จากอดีตและก็อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นเหยื่อนะคะ คนฉลาดไม่ใช่คนที่ไม่เคยโดนหักหลังแต่เป็นคนที่เรียนรู้จากมันถ้าคุณเคยไว้ใจผิดคนก็จงจำบทเรียนไว้อย่าหลงเชื่อคำพูดที่หวานหูแต่ให้สังเกตพฤติกรรมและก็เลือกมิตรแท้ที่ภักดีแม้ในวันที่คุณไม่มีอะไรให้เขาไม่ใช่แค่ตอนที่คุณมีแค่ประโยชน์เท่านั้นข้อ 9 ถ้าคุณเก่งเกินไปจงระวังคนใกล้ตัวจะกำจัดคุณนะคะความสามารถเป็นทั้งของขวัญและก็คำสาปเพราะเมื่อคุณโดดเด่นเกินไปบางคนอาจจะมองว่าคุณเป็นภัยคุกคามแม้คุณจะไม่ได้ทำอะไรผิดแค่คุณก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นก็อาจจะเพียงพอแล้วค่ะที่จะทำให้บางคนต้องการที่จะกำจัดคุณก่อนที่คุณจะขึ้นมาแทนที่เขา โจโฉเขาเข้าใจเรื่องนี้ดี เขาเคยกำจัดขุนพลที่ฝีมือดีอย่างเช่นลิฉุยและกัวต๋อ ซึ่งก็ไม่ใช่เพราะพวกเขาทำผิด แต่เพราะพวกเขาเก่งเกินไป และก็อาจจะเป็นภัยในอนาคตได้ นี่คือโลกของอำนาจนะคะ คนที่เก่งที่สุดไม่ได้ถูกมองเป็นทรัพยากรเสมอไป แต่บางครั้งถูกมองว่าเป็นศัตรูที่ต้องจัดการ จำไว้นะคะว่าถ้าคุณเก่ง จงฉลาดพอที่จะไม่ให้ใครรู้ว่าคุณเก่งมากแค่ไหน จงอย่าเปิดเผยศักยภาพทั้งหมดของคุณให้ใครเห็น คนฉลาดจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรโชว์และเมื่อไหร่ควรซ่อน จงทำตัวให้ดูธรรมดาในสายตาของผู้มีอำนาจ อย่าทำให้คนที่อยู่เหนือกว่าคุณระแวงเด็ดขาดนะคะ จงสร้างมิตรมากกว่าศัตรู เพราะในโลกของอำนาจ คุณจะต้องมีพันธมิตร จงเลือกเวลาที่เหมาะสมในการแสดงศักยภาพ การถอยหนึ่งก้าวอาจจะทำให้สามารถเดินไปได้ไกลมากยิ่งกว่า จำไว้นะคะว่าเสือที่ฉลาดไม่ได้คำรามตลอดเวลา แต่มันรอเวลาที่เหมาะสมในการออกล่า อย่าเป็นเป้าหมาย จงเป็นคนที่อยู่รอด และก็ก้าวขึ้นไปอย่างชาญฉลาด บางครั้งคนที่เห็นค่าคุณมากที่สุด คือคนที่อยากให้คุณหายไปมากที่สุด ถ้าเกิดว่าคุณต้องการก้าวไปให้ไกล อย่ารีบร้อนแสดงความสามารถทั้งหมดในคราวเดียวนะคะ จงรู้จักซ่อน รู้จักรอ และก็รู้จักเล่นเกมให้เป็น ข้อ 10 คำพูดหวานๆอาจจะซ่อนคมมีดไว้ข้างหลังก็ได้ คำพูดถือว่าเป็นอาวุธที่อันตรายกว่าดาบ เพราะมันสามารถทำให้คุณไว้วางใจ และก็คิดว่าคนคนนั้นหวังดีกับคุณ ทั้งที่เบื้องหลังอาจจะเป็นแค่หน้ากากที่ปิดบังเจตนาที่แท้จริง คุณเคยไหมคะที่มีคนชมคุณต่อหน้า แต่พอลับหลังกลับใส่ร้าย หรือบอกว่าจะอยู่ข้างคุณ แต่กลับหายไปเมื่อตอนที่คุณต้องการ ดูอย่างขงเบ้งนะคะ เขาใช้คำพูดเป็นอาวุธอย่างเช่น มอบเสื้อผ้าหรูหราให้กับสุมาอี้ แล้วก็ทำทีเป็นให้เกียรติ แต่จริงๆแล้วคือการทำให้ราชสำนักหวาดระแวง และก็อาจจะกำจัดสุมาอี้แทนเขา คำพูดหวานหูอาจจะเป็นกับดักที่นำไปสู่หายนะก็เป็นได้ ฉะนั้นจงอย่าหลงเชื่อคำพูดที่ดูดี เพราะบางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนของขวัญอาจจะเป็นกับดักก็เป็นได้นะคะ ถ้าอยากจะรู้ว่าใครจริงใจให้ดูที่การกระทำไม่ใช่คำพูด คนที่บอกว่าจะอยู่ข้างคุณ ลองดูว่าเขาอยู่ข้างคุณจริงๆไหมเมื่อคุณต้องการ คำพูดหวานๆอาจจะเป็นเครื่องมือที่หลอกล่อก็ได้นะคะ ฉะนั้นดูว่าเขาเคยปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างไร คำพูดอาจจะโกหกได้ แต่การกระทำไม่เคยโกหก คนที่จริงใจจะพิสูจน์ตัวเองผ่านการกระทำเท่านั้น ข้อ 11 อย่าคิดว่าคนที่ช่วยคุณในวันนี้จะไม่หักหลังคุณในวันพรุ่งนี้นะคะ ไม่มีมิตรแท้และไม่มีศัตรูที่ถาวร วันนี้เขาอาจจะช่วยคุณ แต่เมื่อผลประโยชน์เปลี่ยนไป เขาอาจจะกลายเป็นศัตรูก็ได้ คนที่อยู่ข้างคุณไม่ได้หมายความว่าเขาจะภักดีตลอดไป เพราะว่ามิตรภาพในโลกแห่งอำนาจมักจะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ อย่างซุนกวนและเล่าปี่เคยเป็นพันธมิตรในศึกเซ็กเพ็กก็ร่วมกันโค่นโจโฉ แต่เมื่อเล่าปี่แข็งแกร่งขึ้น ซุนกวนกลับชิงเกงจิ๋วคืน เพราะกลัวว่าเล่าปี่จะเป็นภัย นี่ก็แสดงให้เห็นว่าไม่มีมิตรภาพที่แน่นแฟ้น มีเพียงผลประโยชน์ที่เปลี่ยนแปลงเสมอ จำไว้นะคะว่ามิตรภาพที่แข็งแกร่งที่สุดยังไงก็แพ้ให้กับผลประโยชน์ คนที่ฉลาดที่สุดไม่ใช่คนที่เชื่อใจใคร 100% แต่เป็นคนที่รู้ว่าใครภักดีเพราะอะไร และใครอาจจะเปลี่ยนไปเมื่อไหร่ จงมองเกมให้ออกนะคะ แล้วคุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อของมัน ข้อ 12 ถ้าคุณรู้จุดอ่อนของใคร คุณก็จะควบคุมเขาได้ตลอดไป มนุษย์ทุกคนมีจุดอ่อน บางคนโลภ บางคนกลัว บางคนต้องการการยอมรับ ถ้าหากว่าคุณมองออกนะคะว่าใครต้องการอะไร คุณก็จะสามารถใช้มันเป็นเครื่องมือในการควบคุมพวกเขาได้ คนที่เข้าใจจิตวิทยามนุษย์ไม่จำเป็นต้องออกคำสั่ง แต่สามารถทำให้คนอื่นทำในสิ่งที่ต้องการได้ อย่างโจโฉค่ะ ผู้นำที่ใช้จุดอ่อนของคนเป็นอาวุธ ใช้ผลประโยชน์ซื้อใจขุนพล โจโฉให้ตำแหน่งและก็รางวัลเพื่อผูกมัดคนรอบตัว ทำให้พวกเขาจงรักภักดีต่อเขานั่นเอง แล้วก็ใช้ความกลัวกดดันศัตรูนะคะ เขาสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองโหดเหี้ยม จนหลายเมืองยอมแพ้โดยไม่ต้องรบ ถ้าคุณเข้าใจว่าคนขับเคลื่อนด้วยสิ่งที่ต้องการและสิ่งที่กลัว คุณก็สามารถใช้สิ่งนั้นกำหนดการกระทำของพวกเขาได้ ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้นำ คุณก็ต้องเข้าใจจิตวิทยาคน บางคนต้องการอำนาจก็ให้โอกาสเขา แต่ต้องควบคุมขอบเขต บางคนกลัวความพ่ายแพ้ ก็ใช้ความกลัวเป็นแรงผลักดัน บางคนต้องการการยอมรับ ก็ให้คำชมแล้วเขาจะภักดี บางคนต้องการความมั่นคง ก็ให้ความปลอดภัย แล้วเขาจะอยู่กับคุณ จำไว้นะคะว่าการควบคุมคนไม่ใช่การบังคับ แต่คือการใช้จิตวิทยาเพื่อให้พวกเขาเดินตามแผนของคุณโดยสมัครใจ แต่ถ้าคุณรู้จุดอ่อนของตัวเอง แล้วคุณจะไม่มีใครที่สามารถควบคุมคุณได้ ในขณะที่คุณเรียนรู้จุดอ่อนของคนอื่น คุณก็ต้องรู้จักตัวเองด้วยนะคะ เพราะถ้าคุณไม่รู้จักจุดอ่อนนั้น มันก็อาจจะกลายเป็นอาวุธที่คนอื่นใช้เล่นงานคุณก็ได้ ถ้าคุณโลภ คนอื่นก็จะใช้เงินล่อคุณ ถ้าคุณต้องการการยอมรับ คนอื่นก็จะใช้คำชมมาทำให้คุณตายใจ แต่ถ้าคุณกลัวความล้มเหลว คนอื่นก็จะใช้มันกดดันคุณ จำไว้นะคะว่าถ้าคุณไม่อยากเป็นเบี้ยในเกมของใคร ก็จงค้นหาจุดอ่อนของตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองให้มากยิ่งขึ้น มนุษย์ทุกคนมีจุดอ่อน ถ้าคุณรู้ว่าคนต้องการอะไร คุณก็จะสามารถใช้สิ่งนั้นควบคุมเขาได้ อย่างโจโฉใช้ผลประโยชน์ซื้อใจขุนพล แล้วก็ใช้ความกลัว กดดันศัตรู คนที่ฉลาดที่สุด ไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งที่สุด แต่คือคนที่เข้าใจว่าอะไรเป็นแรงผลักดันของคนรอบตัว จงอย่าลืมมองหาจุดอ่อนของตัวเอง แล้วก็ทำให้มันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครควบคุมได้นะคะ สุดท้ายแล้วคนที่เข้าใจจิตวิทยามนุษย์คือคนที่ควบคุมเกมอำนาจได้ทั้งหมดนั่นเอง และต่อมาข้อ 13 ศัตรูที่อันตรายที่สุด คือคนที่ทำตัวเหมือนกับไม่มีพิษมีภัย ศัตรูที่คุณควรระวังที่สุด ไม่ใช่คนที่ประกาศตัวว่าเป็นคู่แข่ง แต่คือคนที่เงียบที่สุด คนที่ไม่ออกตัวแรง แต่ซุ่มรอเวลาที่เหมาะสม คนแบบนี้นะคะ สามารถเดินเข้าใกล้คุณได้ โดยที่คุณไม่รู้เลยว่าเขากำลังซ่อนมีดไว้ข้างหลังนั่นเอง ดูอย่างสุมาอี้นะคะ ศิลปะแห่งการรอคอยและยึดอำนาจ สุมาอี้ใช้เวลาหลายสิบปีเพื่อแสร้งทำตัวภักดี ไม่แสดงความทะเยอทะยาน ไม่ทำให้ใครระแวง แต่เบื้องหลังเนี่ยค่ะ เขาค่อยๆสร้างเครือข่ายของตัวเอง และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เขาก็ลงมือกวาดล้างตระกูลโจโดยที่ไม่มีใครตั้งตัวทัน นี่แหละค่ะคือตัวอย่างของคนที่เล่นเกมอำนาจได้อย่างแนบเนียนที่สุด จำไว้นะคะว่าคนที่ดูไร้พิษภัย อาจจะเป็นนักวางแผนที่ร้ายกาจที่สุดก็เป็นได้ คนที่เงียบที่สุดอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะที่สุด คนที่พูดมากอาจจะอ่านออกง่าย แต่คนที่เงียบคือคนที่คุณไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขาอาจจะกำลังวางแผนเงียบๆ เขาอาจจะกำลังรวบรวมกำลังพล เขาอาจจะรอให้คุณพลาดเพียงครั้งเดียวแล้วก็โจมตีทันที คนที่ไม่พูดอะไรเลยอาจจะอันตรายยิ่งกว่าคนที่พูดมากซะอีก ฉะนั้นถ้าจะอยู่รอดให้ได้ก็ต้องอ่านเกมคนให้ขาด อย่ามองข้ามคนที่ดูไม่มีอำนาจ คนที่อยู่เงียบๆอาจจะกำลังรอเวลาที่ใช่ จงสังเกตพฤติกรรมมากกว่าคำพูด คนที่พูดเยอะ คุณสามารถอ่านออกง่าย แต่คนที่เงียบคุณจะต้องมองให้ลึก จงอย่าประมาทคนที่ดูไร้พิษภัย พวกเขาอาจจะเป็นศัตรูที่อันตรายที่สุดก็ได้นะคะ จำไว้นะคะว่าเกมอำนาจไม่ได้เล่นกันที่ใครเสียงดังมากกว่ากัน แต่เล่นกันที่ใครสามารถรอเวลาที่เหมาะสมได้มากกว่ากัน และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมนะนะคะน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 ะ